เออเป็นไงบ้างหลังจากที่ปล่อยคลิปออกมาแล้วหลายคนบอกโอ้โห30 ล้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นคอนโดจากน้ำพักน้ำแรงที่แท้ทรู
อืม
ใช่ค่ะ ก็เพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ ประมาณเดือน
อันนี้คือเราซื้อเลย
ซื้อค่ะซื้อ
อ้าวแล้วบ้าน
สร้างด้วยเหมือนกัน
อ้าว
หาเรื่องไหมไม่นิวก็คิดว่าเออมันเป็นอสังหาคือนิวก็อยากซื้ออสังหาเก็บไว้อยู่แล้วอะค่ะก็เก็บไว้ให้ไทก้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอ้ยคิดว่าซื้อไปก็ไม่เป็นไรส่วนบ้านที่สร้างก็สร้างอยู่ในรั้วเดียวกับคุณพ่อคุณแม่ในหมู่บ้านเดียวกันอย่างที่บอก
อย่าง30 ล้านเราคิดนะคิดนานไหมอ่ะเพราะมันเป็นเงินค่อนข้างเยอะ
คิดนานนะคือนิวก็ดูมาหลายที่มากดูมาเยอะมากก็อยากได้แบบในเส้นทองหล่ออะไรอย่างเงี้ยอยากได้ในใจกลางเมืองหน่อยเพราะว่าเราก็อยู่ราชพฤกษ์ก็อยู่ไกลมากเลยค่ะก็อยากมีที่ที่ไว้แบบเอ้ยใจกลางเวลาไปไหนมาไหนสะดวก
แสดงว่ามันคุ้มค่ากับที่เสียไปแน่นอนใช่ไหม
การลงทุน
คุ้มไหมคุ้มสิเราต้องคิดว่ามันคุ้ม
<laughs>
มันหนึ่งก็คุ้มค่ะ
แล้วพอได้ย้ายเข้าไปอยู่แล้วเป็นไงคะ1 เดือนที่ผ่านมา happy
happy นะคะแล้วนิวก็แบบเหมือนให้ซินแสเอยหมอดูหรือแบบคนทำพิธีอะไรเข้ามาเยอะมากทุกคนก็บอกว่าเอ้ยที่นี้ดีมากอยู่แล้วดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วนิวก็แต่งเองทุกขั้นตอนเลยแต่งเองไปเลือกเองขนย้ายเข้าก็ขนเองก็คือแบบใช่ถ้าคือพี่เจ้าของเขาเห็นนิวบ่อยมากนิวจะมีรถเข็นใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วก็อ่ะขนของจากรถใส่แล้วก็เข็นขึ้นห้องคนเดียวทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
แล้วการตก
happy ดี
ทำไมต้องเป็นเราคนเดียวคะ
คือนิวชอบทำอะไรด้วยตัวเองมั้งคะจะแบบจะไม่ถูกใจถ้าใครทำอะไรไม่ถูกใจเราก็จะแบบเฮ้ยไม่ได้อะทำเองดีกว่าถ้ามีปัญหาหรือไม่พอใจอะไรเราก็ตัวเราเองทำเอง
อืม เพราะแต่งบ้านมันมีบานปลายบ้างไหมคะ
บานปลายไหมเหรอคะก็ไม่ค่อยนะคะเราค่อนข้างคุมงบเพราะว่า รายจ่ายเยอะไหนจะสร้างบ้านที่สร้างอีกไหนจะยังไม่ได้แต่งเลยค่ะอันนั้นก็กำลังขึ้นโครงแหละค่ะ
เห็นก่อนหน้านี้ก็อยู่บ้านพี่เพชรตอนนี้ก็คือเรามาอยู่ตรงนี้แบบถาวรเลยไหมคะหรือว่าไงคะ
ก็ยังไม่ได้ถาวรนะคะเวลาอยู่บ้านพี่เพชรนิวก็ยังมีนอนก็คือสลับสลับนอนยังไปนอนบ้านเขาอยู่เพราะว่าเขาก็ยังมีแบบ space ให้เรามีห้องให้เราอยู่ห้องแต่งตัวเราก็ยังอยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็คือเราก็อยู่กันเหมือนเพื่อนเขาไม่ได้แบบ ห้ามไม่ให้เราเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยังไปอยู่ตรงนั้นตลอด
ก็เหมือนสลับอยู่บ้านอยู่คอนโดอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะอันไหนที่แบบเป็นเวรเราอยู่กับไทก้าอย่างเงี้ยคือก้าเขาจะชอบอยู่บ้านมากกว่าเพราะว่ามีทุกอย่างมันจะมีมุมของเล่นเขาที่นิวเรียกว่า safe zone อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบอยู่มุมนั้นมาก เพราะคอนโดไม่มีอะค่ะคอนโดไม่มีของเล่นไม่มีอะไรแบบที่เขาอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบอยู่บ้านทุกครั้งที่เป็นเวรนิวนิวก็จะไปอยู่บ้านเขา
แล้วอย่างคอนโดนี่มีมุมของลูกเราไหม
จริงๆมีห้องลูกค่ะมีแต่ตอนนี้น่าจะกลายเป็นห้องแมวแล้วค่ะกำลังจะซื้อแมวมาเลี้ยง <chuckles>
จริงๆอยากจะให้ไทก้ามาอยู่คอนโดบ่อยๆขึ้นไหมคะเผื่อแบบเขาจะชินหรือแบบปรับตัวได้อะไรอย่างงี้
จริงๆก็อยากนิวพามาบ้างค่ะเพราะเดี๋ยวบ้านเสร็จอ่ะเขาก็ต้องอยู่บ้านนั้นก็ยังไม่อยากให้เขามาชินกับคอนโดดีกว่าใช่เพราะแบบเด็กน้องก็ไม่อยากให้แบบอุ้ยเดี๋ยวย้ายโน่นย้ายนั่นย้ายนี่อะไรเงี้ยก็อ่ะเดี๋ยวค่อยย้ายทีเดียวก็คือตอนบ้านเสร็จ ย้ายไปซอยถัดไป
<laughs> ถ้าเขาหยุดซอย
ค่ะแค่ขยับซอย
เออ
ก่อนหน้านี้ก็มีเหมือนมีดราม่าเรื่องแบบว่านิวเคลียร์ไม่เลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยเราเคยตอบผ่านเพจไปแล้วแต่ว่าตอนนั้นคือมันเป็นยังไงบ้างคะแบบเจอคำ
ค่ะ ดราม่าดราม่าไม่เลี้ยงลูกตอนนี้นิวปล่อยเบอร์แล้วค่ะเพราะถ้าเกิดเป็นคนในครอบครัวหรือเพื่อนหรือใครเขาก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเราไม่ต้องมานั่งบอกว่า ฉันเลี้ยงลูกนะ ฉันถ่ายรูปว่าฉันเลี้ยงลูกอยู่นะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้าคนเป็นแม่อะเขาก็จะรู้ว่าเวลาเลี้ยงลูกบางทีเราไม่ได้อยากจะจับโทรศัพท์ ใช่ไหมคะแต่อย่างที่เห็นบางทีเราก็อยากจะคว้ามาถ่ายนะคือจริงๆเราก็อยากเก็บ moment หลายๆอย่างไว้แต่ว่า moment หลายๆอย่างเราก็อยากที่จะเต็มที่กับเขาไม่ได้อยากจะแบบมานั่งมัวนั่งถ่ายอะไรแบบเนี้ย
มันอึดอัดไหมกับการที่โดนจับตามองตลอดเวลา
อึดอัดไหมก็มีบ้างนะคะอึดอัดตรงที่วันหนึ่งถ้าก้าโตขึ้นเราต้องมาอ่านข่าวอะไรพวกเนี้ยที่มันไม่ได้เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยเออเราแคร์ลูกมากกว่าเราไม่ได้แคร์แบบ อย่างอื่นเท่าลูก
ตอนนั้นเห็นคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเราแอบคิดไหมคะว่ามือนึงเราก็เลี้ยงลูกอยู่แต่อีกมือไหนที่จะมาถ่ายคลิปหรือถ่ายอะไร
คิดก็ตอนนั้นที่หนูแบบเหมือนตอนนั้นเป็นว่าภาวะแบบ เครียดเครียดอยู่นิดนึงค่ะก็เลยแบบเออโพสต์ไปเลยว่าแบบ
อ่ะ
ฉันอาบน้ำให้ลูกฉันไม่ได้มาตั้งถ่ายว่าฉันกำลังอาบน้ำให้ลูกอยู่มือก็เปียกจะให้ฉันไปเอาจับโทรศัพท์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็เป็นแบบนั้นแต่แบบพอได้สติก็เออช่างเขาไปเถอะปล่อยวางเราต้องปล่อยวางนะ
เออ
เพราะว่าลูกก็รู้อยู่แล้วว่าเราเลี้ยงอะ
แสดงว่าตอนที่เราอ่านคอมเมนต์เราก็โมโหเหมือนกันว่าแบบ
มีค่ะ
แอบมีอารมณ์บ้าง
เราก็มนุษย์คนหนึ่งอะมันก็ต้องมีอารมณ์อะเนาะ
เออ
แล้วหลังจากนั้นยังมีมาอีกไหมที่แบบว่าคอมเมนต์
พอ เราได้อธิบายไปแล้วพอไปเม้นแล้ว
ค่ะ ก็คนมาช่วยเราเยอะนะคะ <laughs> เหมือนในเพจเนี่ยก็จะเป็น the แก๊งแม่เยอะ เพราะเพจนิวก็จะเน้นไปทางแม่และเด็กไง
เออ
แก๊งชาวแม่ก็จะมารุมแบบคนที่เขาเป็นนักเลงคีย์บอร์ดที่เขาไม่มีตัวตนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไปรุมอู้ทำไมพูดแบบนี้ เราไม่ต้องพูดอะไรเลย
อย่างมนุษย์แม่ก็จะเข้าใจกันว่าแบบพออยู่กับลูกมันจะหัวหมุนมาก
ใช่ค่ะทุกวันนี้ที่แบบกำลังใจอีกส่วนหนึ่งเลยก็คือแก๊งแม่มนุษย์แม่ทั้งหลายด้วยที่แบบเข้าใจความเป็นแม่ด้วยกัน
ไทก้าตอนนี้เป็นไงคะแบบด้วยวัยของเขา
ไทก้าพูดเก่งมากเมื่อคืนอยู่ๆก็มาจับมือหม่ามีแล้วก็บอกว่าหม่ามีก้าไม่อยากโตเลยถามทำไมล่ะ
คุณแบบมีใจ
ก้าไม่อยากให้หม่ามีแก่ไม่อยากให้หม่ามีตายก้าจะไม่ได้เจอกับหม่ามีอีกตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วใครจริงๆมีพูดเยอะนะแล้วใครจะทำข้าวกระต่ายให้ไทก้ากิน เนี่ยเวลาหม่ามีไม่อยู่ป๊าป๊าทำแต่ไก่เผ็ดไม่อร่อยเลย
เออเออ
แต่พอไปถามพ่อพ่อก็บอกมันแหละเป็นคนบังคับให้ฉันทำไก่เผ็ดฉันจะทำอย่างอื่นให้ไม่กินเลย
เออ
รู้จักพ
นิวู
ด
นิวตกใจไหมกับสิ่งที่เขาพูดอย่างแบบไปจีบสาวอย่างมุกจีบสาวอะไรที่เขามาเล่าให้ฟังอย่างเงี้ย เราตกใจไหม
ตกใจคือล่าสุดไปโรงเรียนแล้วมีสาวลุกขึ้นมาจับมือเขา เขาก็หันไปบอกว่า ก้ามีแฟนแล้ว ชื่อพี่ดาวแม่บ้านที่บ้าน
เออ
<laughs> ก้ามีแฟนแล้วชื่อพี่ดาวแล้วก็แบบดึงมือออกอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้อะไรอ่
เขาไปแบบอะไรเรียนรู้มาจากไหนคะ
ไม่รู้แบบหลายอย่างที่แบบเราไม่ได้สอนเราไม่ได้ให้เขาดูสื่ออะไรที่เป็นเกี่ยวกับพวกเนี้ยแต่มันออกมาจาก คำพูดความคิดเขาเองอย่างเงี้ยค่ะ
เออเรามีความกังวลไหมหรือว่ายังไงหรือว่าก็เป็นช่วงวัยของเขา
นิวว่าก็เป็นช่วงวัยของเขาแหละ ก็เขาก็ใส่ซื่อบริสุทธิ์ไม่ได้แบบอะไร ที่มันต้องน่าเป็นห่วงขนาดนั้นนะคะ
แต่เวลาพูดคำคมก็คือโดนใจชาวโซเชียลเหมือนกันนะคะ
ก็คือเฉียบ
คือแม่เนี่ยบอกบทก็จริงแต่ acting อะทำเองหมดเลยแบบ
เออ
เล่นหูเล่นตาทำหน้าแบบอย่างเงี้ยทำเองหมดเลย
พอได้ไหมคะการแสดง
ได้นะคะแต่พอมีงานเข้ามาจริงๆก็ไม่ทำ
เออ
ใช่คืองานติดต่อไทก้ามาเยอะมากให้ไปถ่ายโน่นถ่ายนี่ก็คือไม่เอาเลยค่ะเราก็แบบเอ้ยตัดปัญหาเราไม่อยากบังคับเขาไง ไม่อยากบังคับว่าเขาต้องพูดแบบนี้ต้องทำท่านี้อะไรอย่างเงี้ยคือเคยแล้วแล้วดราม่าใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยค่ะไทก้าดราม่าเราก็เลยเอ้ยไม่รับไม่รับเลยรอเขาโตกว่านี้หน่อย
แต่อย่างที่เห็นในคลิปก็คือมันเป็นอารมณ์ของเขาที่แบบอยากจะเล่นด้วยแล้วให้ถ่ายรูปถ่าย
ก็คือเป็น feel
ใช่ใช่เป็น
คลิปได้
เขาเลย
feel เขาอย่างบางวันคืออยู่บ้านไม่ให้แม่แบบหยิบโทรศัพท์มาส่องเลยนะเขาก็แบบมามิก้าไม่ชอบถ่ายรูปก้าอยากอยู่คนเดียวก้าจะระบายสีก็ไม่มีสมาธิอะไรอย่างเงี้ยเออมามิอย่าเอากล้องมาถ่ายก้าระบายสีออกนอกเส้นแล้วแบบอะไรของเขาก็ไม่รู้
แต่บางวันที่ให้ถ่ายก็คือให้ถ่าย
อะไรนะคะ
น้องแบบไม่ค่อยอยากออกกล้อง
เหมือนเขามีความเป็น introvert หน่อยๆ เขาไม่ชอบคนเยอะๆ ไม่ชอบแบบให้คนมารุมหรืออะไรอย่างเงี้ยชอบอยู่คนเดียวชอบเล่นกับพ่อชอบเล่นกับแม่เล่นกับแม่บ้านแต่ไม่ชอบออกไปคือจะพาไปดรีมเวิลด์จะพาไปสวนสัตว์ไปอะไรแบบ ไม่ชอบอะก็ชอบอยู่บ้าน
แต่บางทีที่ถ้าถ่ายได้เขาก็ให้ถ่ายใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้แต่ว่านิวก็บอกเขาไปแล้วว่าถ้าไม่อยากให้ถ่ายอะสมมติไปเดินเล่นถ้าไม่อยากให้ถ่ายก้าก็บอกเขาดีๆก้าก็จะหันไปบอกก้าไม่ถ่ายครับอย่างนี้เขาก็จะก้าไม่ถ่ายครับก้าขอไม่ถ่ายได้ไหมครับ
เห็นบางทีนิวก็บอกว่าแบบไทก้ามีความติดพ่อด้วยเหมือนกันเพราะพ่อแต่แบบตามใจ spoil อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ตอนนี้ติดพ่อมากกว่าแม่แล้วมากกว่าแล้วตอนแรกก็มีน้อยใจ แต่หลังๆก็แบบเออก็เข้าใจเขาเด็กผู้ชายแบบพี่เพชรเขาเล่นแบบโอ้โหเด็กผู้ชายอะแล้วก็คือ ปล่อยปะมากก็คือไม่มีกฎเกณฑ์อะไรเท่าไหร่คือกฎเกณฑ์ก็มีแต่น้อยกว่าแม่อย่างเงี้ยอย่างเช่นถ้าแม่บอกไปกินข้าวก็คือต้องไปกินเลยแต่ถ้าอยู่กับพ่อปุ๊บไทก้าบอกอีก10 นาทีนะป๊าป๊าอ่ะได้10 นาทีพอ10 นาทีปุ๊บขออีก5 นาทีนะป๊าป๊าป๊าก็อ๋อโอเคโอเคคือแบบ ชิลไงแต่แม่ก็คือกฎก็คือเป็นกฎนอนเวลานี้ นี่พอแม่ไม่อยู่ก็คือ4 ทุ่มยังไม่หลับเลยบางทีอย่างเงี้ยใช่เขาก็เลยติดพ่อ
จริงๆมีไปดุคุณพ่อไหมครับว่าอย่า spoil ลูก
เคยนะคะก็มีแบบ มีทะเลาะกันบ้างนานๆทีแบบโอ้ยมันไม่ไหวนะเกินไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่เพชรก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเธอก็ต้องปล่อยบ้างอย่าไปตึงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เขา
มีผลไหมคะแบบ พ่อกับแม่แบบแนวการเลี้ยงลูกคนละแบบกัน
หาตรงกลางค่ะเราก็พยายามหาตรงกลางคือไม่ใช่แค่เฉพาะคู่ที่เขาเลิกกันนะคะนิวว่าทุกคู่แหละเลี้ยงไม่เหมือนกันหรอกเราก็ต้องปรับหาตรงกลางให้ได้มากที่สุด
แล้วลูกเข้าใจไหมพอแบบว่ามาอยู่กับแม่อารมณ์นี้พออยู่กับพ่ออารมณ์นึงอะไรอย่างเงี้ย
เด็กเขาอยู่เป็น
อ่า
เขารู้ว่าอยู่กับใครต้องวางตัวยังไงอยู่กับใครต้องพูดยังไงใช่เด็กฉลาดกว่าที่เราคิดเยอะ
ก็คือกล้าทำการแสดงได้
ใช่ค่ะทำการแสดงเก่ง
แล้วถ้าเขาอยู่กับนิวยังไงอะถ้าเขาอยู่
เขาก็จะเชื่อฟังมากกว่า
เขาเชื่อฟังเลย
ใช่เขาก็จะเชื่อฟังจะรู้ว่าทำแบบนี้ไม่ได้ทำแบบนี้เดี๋ยวแม่ว่าแต่ถ้าทำแบบนี้กับพ่อพ่อไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ย 3 ขวบ ยังขนาดนี้
โตไปจะขนาดไหน
อืมน่าจะหนัก
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ